เราเกิดมาเพื่อสร้างบุญบารมี ให้มีทรัพย์สมบัติ ติดตัวไปรูปสมบัติติดตัวไปคุณสมบัติติดตัวไปในภพชาติเบื้องหน้าซึ่งยาวไกลมาก อีกหลายร้อยล้านชาติ หนทางที่ยาวไกลเนี่ยทรัพย์สมบัติจำเป็นต้องมี รูปสมบัติคือความแข็งแรงจำเป็นต้องมี คุณสมบัติความรู้ ทั้งหลาย รู้จำรู้จริงรู้แจ้งต้องมี เราเกิดมาเพื่อสร้างบารมีอย่างนี้ เพื่อตัดรอนวิบากกรรม เพื่อตัดรอนกิเลสปราบกิเลสเผากิเลสให้หมดสิ้น เพราะทำให้ใจเราหมองเกิดมาเพื่อ ทำลาย ใจที่เศร้าหมองให้เหลือแต่ความใสสว่าง เกิดมาทำลายความโศกเศร้า ให้เหลือแต่ปีติ ปราบปลื้ม มีสุข เกิดมาเพื่อ ปราบนิสัยไม่ดีให้มีแต่นิสัยดีมากยิ่งขึ้น เกิดมาเพื่อตัดรอน ผลของกรรมชั่วทั้งหลายให้หมดสิ้นไป ให้เหลือแต่ผลของกรรมดีคือรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติอย่างนี้ เพราะนั้นเนี่ยเราต้องสร้างบารมีอย่างเร่งด่วนทุกบุญในทานในศีลในภาวนาทุกบุญที่หลวงพ่อ ริเริ่มสร้างและบอกให้ลูกๆทำ เราก็ต้องด่วน แนวหน้าเลยก่อนเลยทีเดียว เป็นไงเป็นการขอทำก่อนเพื่อบรรลุก่อน ขอทำก่อนอานิสงส์ขอให้บรรลุก่อนรวยก่อน ทำช้าบรรลุช้ารวยช้า ตั้งใจว่าจะทำแล้วเลิกมีข่าวว่าจะรวยแล้วเลิกไม่รวย เพราะฉะนั้นต้อง รีบทำก่อนอย่างเดียวเลย Case study วันนี้ต่อจากเมื่อวานเนี่ย น้องสาวคนรองเป็นต้องตัดเนื้องอกในมดลูก เพราะวิบากกรรมกาเมในชาติก่อนที่เป็นผู้ชาย และวิบากกรรมฆ่าสัตว์ น้องสาวคนเล็กเป็นโรคภูมิแพ้ เพราะว่าบีมดตบยุง สัตว์เล็กสัตว์น้อยอะไรต่างๆสัตว์ใหญ่ มารวมกัน เพราะฉะนั้นให้ทำบุญทุกบุญคือทานศีลภาวนา ปล่อยสัตว์ปล่อยปลา อุทิศบุญไปยังสรรพสัตว์ที่เราได้เคยเบียดเบียน และขออโหสิกรรม ให้ทำบ่อยๆ เพราะนั้นเราทำให้มากหนักเป็นเบา เบาเป็นหายร้ายเป็นดี ทำบุญอย่างนี้นะเนี่ยทำบุญเพื่อตัดรอนวิบากกรรมนะ ทำบุญเพื่อตัดรอนวิบากกรรมเพื่อกำจัดนิสัยไม่ดี เพื่อกำจัดความเศร้าหมองเพื่อกำจัดความมืดมน ให้มีแต่สมบัติ เราก็ปลายปรากันมาแล้วตลอดระยะเวลายาวนานมากๆ21 ปีโดยมีอังโก